ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ FC คนที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับนิตยาบอนสีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 9 ของเดือน 11 นะคะ ค่ะ ที่เพชรบูรณ์บ้านนี้นะคะ อากาศตอนเช้าก็เริ่มเย็นนิดๆแล้วนะคะ ทางบ้าน FC เป็นยังไงกันบ้างคะ ทางบ้านเพื่อนๆค่ะ อากาศเริ่มเย็นกันหรือยังคะ ค่ะ วันนี้นิตยานะคะก็นำบอนสีสวยๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนี่แจ้งการจัดส่งนะคะ นี่จะส่งทางไปรษณีย์ ค่าจัดส่งนะคะแบบโอนที่ 50 เหมาๆนะคะ รับกี่กระถางก็ได้โอนที่ 50 บาท ปลายทางที่ 70 บาทนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนี่จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอนะคะ เบอร์โทรนะคะ สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้น QR code ไลน์ไว้ให้นะคะ แอดไลน์เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้ มีบอนสีอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะคะ เริ่มจากบอนใบ หอกกันเลยนี่นะคะ น้องกัดหน้ามาสวยมาก พรหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะนี่นะคะ พรหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ ไม้ อยู่ในกระถางนี่นะคะ7 นิ้วนะคะ6 นิ้วเนาะ พรหลวงพ่อนะคะนี่นะสวยเลยนะคะ เอาไปในราคา150 บาทนะคะพรหลวงพ่อพระพุทธชินราช150 บาทนะคะ แบ่งปันกันนะคะ แล้วก็จะมีหงดารุณนี่ก็ไม้กัด สีมาแล้วนะคะ สวยมาก หงดารุณ ไม้อยู่ในกระถาง6 นิ้วเช่นกันนะคะ ใครชอบนะคะ150เช่นกันนะคะ ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ นี่นะใครชอบบอนทรงใบหอกนะคะ150เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ นี่ได้มาในนามลูกไม้นะคะ นี่นะคะสวยๆเลย อันนี้น้องจะกัดโตอย่างนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้นิดขอในราคา120 บาทนะคะ ต้นนี้เนาะสวยๆเลยนะคะ FC ท่านไหนชอบก็เลือกได้เลยนะคะ120นะคะ แล้วก็จะมีชายชนฟอร์มสวยๆเลยนะคะ นี่นะ ฟอร์มนี้นะคะไม้อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ดูหลอดใหม่ ที่จะกลางนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะไม่ แดงนะคะ นี่นะชายชนอันนี้ทรงเตี้ยหน่อยนะคะ เอาไปที่100 บาทนะคะ วันนี้เนาะแบ่งปันกันค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าสาว เจ้าสาวสวยมากๆเลยนะคะ หลอดใหม่นะคะ นี่เนาะป้ายมาแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ เจ้าสาวมาอยู่ในกระถาง6นิ้วเช่นกันนะคะ เอาไปในราคา150 บาทเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีไผ่ขวัญสิรินะคะ นี่เลย นี่นะคะ ขวัญสิรินะคะ นี่นะ มาอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ เอาไปที่100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีพันดาว พันดาวนะคะ ไม้กระถาง5นิ้วนะคะ พันดาวไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะ150เช่นกันนะคะ แล้วจะมีซับพนมนะคะ นี่เลย ซับพนมนี่นะคะ น้องให้หน่อแล้วนะคะ นี่นะซับพนมนะคะ ไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะ สวยๆเลยนะคะซับพนม ไม้กระถาง6นิ้วนะคะ นี่เลย เอาไปที่150นะคะซับพนมเนาะ แล้วก็จะมีสิริมงคลดี นี่นะคะ อันนี้สิริมงคลดีนะคะ สวยๆเลย อันนี้เอาไปในราคาสิริมงคลดี200 บาทนะคะ200 บาทนะคะ กระถางนี้ สวยมากเห็นไหมคะ สิริมงคลดี200 บาทนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่ต้องห่วงน้องก้านใหญ่แข็งแรงค่ะ นี่เลยนะคะ สวยมาก แล้วก็จะมีนำโชค นำโชคนะคะ นี่สวยๆเลยบอนใบกลมนะคะ นี่เนาะ นำโชค ไม้กระถาง5นิ้วนะคะ เอาไปที่100 บาทนะคะนำโชคนะ100 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีบัวสวรรค์ ไม้กระถาง5นิ้วนะคะ บัวสวรรค์100 บาทนะคะ บัวสวรรค์ รวยล้นฟ้าสวยๆเลยนะคะ ไปเปลี่ยนกระถาง8นิ้วเอานะคะรวยล้นฟ้าเลี้ยงนอกตู้ยิ่งจะสวยแล้วก็ไม่สูงนะคะรวยล้นฟ้า นี่นะคะ ไม้กระถาง5นิ้วไซส์ใหญ่นะคะ ดูใบเขานะ นี่นะคะ นี่เลย รวยล้นฟ้า เอาไปที่120 บาทนะคะ อันนี้ไม้กระถาง4นิ้วนะคะ9ทับ ทำฟอร์มไว้อยู่นะคะ นี่นะคะ9ทับนะไม้กระถาง4นิ้วนะคะ เอาไปที่50 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ 50 บาทนะคะ กระบี่นายร้อยสวยๆเลยนะคะนี่นะ50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นนารีบุรพา น่าจะเป็น คู่กับพลักษ์หรือไงนี่ค่ะใส่ไว้2ต้นนะคะ เอาไปในราคา50เช่นกันนะคะแบ่งปันกันนะคะ50 บาท อันนี้จะเป็นไม้กระถาง4บอนใบหอกใบไผ่ที่ว่าเป็นลูกไม้ ใน กระหน้าสีชมพูเมื่อกี้นะคะนี่น้องอยู่ในกระถาง4นะคะ เอาไปในราคา70 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น นพเก้า นพเก้า50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นสบายนางฟ้าฟอร์ม2ต้นเลยนะคะสบายนางฟ้าเอาไปที่50 บาทนะคะ หงส์ดารุณกระถาง4นะคะที่70 บาทนะคะสวยๆเลย พันดาวกระถาง4นะคะ เอาไปที่50 บาทนะคะนี่นะน้องก็กัดหน้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จกฟอร์มให้ดูนะคะ แน่นตู้เลยนี่นะคะ50 บาทเท่านั้นนะคะพันดาว โชคล่ำซำ สวยเลยนะคะนี่นะโชคล่ำซำนะคะ นี่เลย50 บาทนะคะโชคล่ำซำ หนุมานเชิญธง50 บาทนะคะหนุมานเชิญธง หรือจะเป็นธาตุบางแก้ว50 บาทนะคะธาตุบางแก้ว ไซส์ใหญ่นะคะสวยๆเลยนะคะไซส์ไม่เล็กแล้วเนาะ50 บาทนะคะธาตุบางแก้วนะ ทศกัณฐ์นี่เลยค่ะนะคะกัดหน้า สวยๆเลยนะคะทศกัณฐ์ไม้กระถาง4นิ้วนะคะทศกัณฐ์นะคะนี่นะ เอาไปที่70 บาทนะคะ ทศกัณฐ์ ยักษ์ปุเปลันนี่นะคะ เอาไปที่70 บาทนะคะ นี่นะหนุมานเชิญธงสวยๆเลยค่ะ50 บาทนะคะ บันดาลทรัพย์สวยๆเลยนะคะบันดาลทรัพย์ เอาไปที่70 บาทนะคะบันดาลทรัพย์ อันนี้จะเป็น ศิลาเพชร50 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝัน ไม้น่าจะมีหัวแล้วนะคะสร้างหัวแล้วเนาะ องค์หญิงทอฝัน กระถาง6นิ้วนะคะเอาไปในราคา150 บาทนะคะองค์หญิงทอฝัน อันนี้จะเป็น กวนอู กวนอูเอาไปที่100 บาทนะคะกวนอูนะเดี๋ยวนี้ยกฟอร์มให้ดูนะคะ นี่นะคะ กวนอู100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น รัตนรุ่งเรืองนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ รัตนรุ่งเรือง เอาไปที่50 บาทนะคะ สีปาดฟอร์มกระถาง4 นิ้ว2ต้นนะคะ สีปาด นี่นะคะสวยๆเลย เอาไปที่70 บาทนะคะ สีปาดสวยๆเลยนะคะ70 บาทนะ2ต้นใน1กระถางนะคะ อันนี้จะเป็นพญาพันวัง หน้าหนะน้องก็ยังโตนะคะ สวยเลยพญาพันวังนะคะสวยๆเลยไปที่50 บาทนะคะพญาพันวัง โอ้ยอันนี้ น้องให้หน่อแล้วนะคะนี่ นกกระจิบนิดนะคะ เดี๋ยวนิดรอทำจำนวนก่อนนะคะ นกกระจิบเนาะดู สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ทำจำนวนนิดจะมาลงขายนะคะ ต่อไปเป็นพระนคร ไหนล่ะ พระนครนะคะนี่เลย ไปที่50 บาทนะคะ พระนคร อ๋ออันนี้เป็น มหาเศรษฐีกับเศรษฐีพันล้านนะคะนี่ใส่ไว้โอ้อันนี้ น้องใบไม้นะคะ เดี๋ยวนี้จะตัดออกนะคะ มหาเศรษฐีกับเศรษฐีพันล้านเอาไปที่50 บาทนะคะ แน่นตู้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ท้าวทองอิน ท้าวทองอินนะคะนี่เลย ไปที่70 บาทนะคะท้าวทองอินเนาะ อ๋ออันนี้จะเป็น พญาพันวังกับมหาเศรษฐีนะคะ ต้นในฟอร์มนี้สวยมากเลยนี่นะคะ ใช่ไหม ใช่ค่ะพญาพันวังกับมหาเศรษฐีนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้เอาไปที่70 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าทองนะคะ50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุม เอาไปที่50 บาทนะคะนี่มีจำนวนนะคะนี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ศิลานักปราชญ์50 บาทนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นิตยากหาบอนสีสวยๆมาฝาก FC ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอฝากกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้กับนิตยาด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ